โคตรเกลียดเลยอีน้ำชมพูชมพูเนี่ย แม่ง
มันยากเหมือนง่ายแต่มันยาก เฮ้ย
ไป บันหัว
เอ้ย
ไป ไป โอ้ยตก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
อะไรเนี่ย สีชมพูตกง่ายง่าย
หลุดแล้วได้แล้วเหลืออีกอันเหลืออีกท่อนหนึ่ง
แพี่แอร์ไปแล้วเหรอคะ
ยัง โอ้ยตก ยังไม่ผ่านเลยอีหนามชมพูเนี่ย ผ่านไปได้ท่อนเดียวเนี่ย
แพรสู้ๆค่ะ น้องถึงแล้วนะ
ถึงแล้วเหมือนกันตามไล่หลังมาอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟันหัวขาดเลย
โอ
อุ้ย้อุ้ยตกหลุมไปเลย
ย ไป
อุ้ยมองไม่เห็น
โอ้โห กู
โอ้ยทำไมมันยากจังเลยอันเนี้ย โอ้ย
ไปใจเย็นๆใจเย็นๆไปไป
อีกหก อีกหกคนละ
ผ่านแล้วผ่านขอนไม้แล้ว
พี่แอร์ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ้ยหนูยังไม่ไปไหนเลย
ชนะแล้วโอ้
ว้าว
หยุดที่เส้นชัยหยุดที่เส้นชัย